สวัสดีครับ ผมนครตะลอนทัวร์นะครับ อ่าอยู่บริเวณทุ่งนานะครับเป็นเถียงนาของพี่น้องชาวบ้านโคกใส นะครับตำบลโนนแหลมทองอำเภอ สารขันจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เห็นว่าเป็นธรรมชาติที่สวยงามนะครับ มีเถียงนา นี่ครับเถียงนานี่ครับเถียงนานี่ครับ สองเถียงอยู่ใกล้กันนะครับ เป็นบรรยากาศนั่นคือเขื่อนลำปาวครับที่เราเห็นน้ำนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของเขื่อนลำปาว นะครับมื้อนี้เห็นบรรยากาศดีๆนะครับก็อดบ่ได้นะครับ ก็เลยลงมาไทย นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งธรรมชาตินะครับ นะครับ ธรรมชาติของท้องทุ่งนาอีสานนะครับ ว่าที่เป็นจังไดนะครับ นี่ครับ เป็นธรรมชาติเดี๋ยวพี่น้องติดตามเบิ่งนะครับ ผมจะพาเบิ่ง เถียงนาครับ นะครับของพี่น้องชาวบ้านโคกใสนะครับ นี่ครับเพิ่นดำหน้าแล้วนะครับ เพิ่นกะ เขากะเขียวงามแล้วนะครับ นะครับนี่ครับสามร้อยหกสิบองศาเต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับ เป็นท้องทุ่งนา นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ ถนน ระหว่างบ้านโคกใสกับบ้านหน้ามนนะครับตำบลโนนแหลมทอง อำเภอสารขันจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ เอานะครับ เป็นไงพี่น้องติดตามเบิ้งนะครับ ตอนนี้ หิวเขานะครับ ก็เลยสิเข้าไปกินเขากัน นี่นะครับ อาศัยเถียงนาอยู่ข้างทางนี่ครับ เข้าไปเถียงนา นะครับกับของพี่น้องบ้าน หน้ามนนี่แหละครับ ตำบลโนนแหลมทองอำเภอ สารขันจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ครับเขางามงามครับนี่ปาดเขาดำเอาครับนี่ เขาดำเอางามครับ ผมอยู่บนกันแท่หน้า นี่ครับเขาค้างนี่เขียวเลยครับเขียวขนาดว่าใส่ปุ๋ยแล้วครับนี่งาม นะครับ ก็มีเถียงนาอยู่สองเถียงนะครับ มื้อนี้ขออนุญาต นั่งกินข้าวสักหน่อยครับ เจ้าของนาเพิ่นกับบ่มาหรอกครับ เพิ่น เขาเขียวแล้วอาจสิมาจอบเขายามมื้อแลง มื้อนี้มาทำกลางพายุ เจิมปากานะครับ นี่ เจิมปากากำลังตกกำลังลิ่นอยู่ครับ นะครับ เขาก็เขียวงามขนาดเลย โอ้บรรยากาศนะครับมื้อนี้กินข้าว ป่าอยู่เถียงนานะครับ พร้อมกับยายติ๊กนี่นะครับ มีต้นกล้วยต้นนึงนี่ครับ นี่นี่นี่
เอาสาดมาสาดมา
นี่ยายติ๊ก
พายุดีเปรสชั่นพี่น้องเอ้ย ดีเปรสชั่นเจิมปากกา
ว่ายายติ๊กกินข้าวปลา
เจิมปากกาไปเจิมปากกาเข้าไป
เอาอันนี้กระทะบ่นี่กระทะเพิ่นบ่นี่ ก็อยู่จังสี่เนาะนี่กระทะกระทะดีๆเลยนี่
ยางเขาบ้าง ลุงเอาพยางครับ
โอ้นี่ครับกระทะ กระทะหูขาดครับเพื่อนต้องกินแซ่บตัวนี้ <laughs>
ผักบุ้งสิเก็บมากิน
เอาไว้นี่ก่อนกระทะ
ตามทุ่งนา
อันนี้เป็นกระท่อมสั้นเดียวครับ เมื่อกี้นี่เป็นกระท่อมสองสั้นนะครับ นี่ยายติ๊กกำลังปูสาดที่กินข้าวด้วยครับนี่ อันนี้ก็ได้
นอนเว้นก็ได้พี่น้องเนี่ยเพิ่นเมื่อแล้ว
วันนี้ได้ ได้ยังแน่
รถตู้ขนาดมากินข้าวปลากันนะมีหิมน้ำ เมื่อเออ แต่มาห้องมาหอยค่ะ
เอา
ลืมว่าพยางว่ามาปู
มี มี อันนี้ตำบักหุ่งครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะอันนี้
จ้า ตำมะฮง
อันนี้พิเศษเลยเนี่ยครับลูกข้างข้างนี่ซื้อมาพิเศษ ตั๊กแตนตั๊กแตนทอดบ่ตั๊กแตนคั่ว
จ้าซื้อน้ำมันผู้นั้นพ่อต่อท่อ
อืม
พ่อค้าตะกะแตนทอด ผู้ขายว่ามันตำแหน่งธรรมดาเด้
นะพอ พอตอทอ
ปตท
โอ้ พ่อค้าตั๊กแตนทอดนะครับ อ่าพ่อค้าตั๊กแตนทอด
เออตำแหน่งเพิ่นบ่ธรรมดาจ้า
เรียกว่าเป็นเป็นพันตำรวจโทว่าแม่นโอ้นี่ต้นบักเขือตัวนี้บักเขือคืนนะครับ อยู่เที่ยงหน้านี่เกิด โมมี่บ่เก็บกินก็ตำบักฮุงเลยใหญ่
แม่นแล้วผักบุ้งบ่อึดนั่นผักบุ้งหน้า
นี่ครับ นี่นี่ครับ โอ้ถ่ายบรรยากาศเที่ยงหน้า เอานี่ยายตีกำลัง
อย่ามาเครือหน่อยเนาะ
กำลังจัด อ่า
พี่น้องกำลังแกะหน่อไม้
แกะหน่อไม้กินกับตำบักฮุงครับนี่ครับ
หน่อไม้ไล่โอ้ผัก
ช่วงนี้ก็เดี๋ยวถ่ายพี่น้องฝนกำลังลิ่นครับ ฝนกำลังลิ่นนี่ครับเป็นเทียงหน้า นะครับบรรยากาศธรรมชาติครับ นะครับค่ำๆสิมีเสียงเขียดห้องนี่คักเท่เดนี่ นะครับ นี่ที่มองเห็นนี่บ้านโคกใสนะครับนี่บ้านโคกใส นี่ครับขามไปนิดนึงครับขามฝายน้ำล้นไป นะครับ เป็นบ้านโคกใสตำบลโน่นแหลมทองอำเภอสารขันจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ อ๋อนี่ยายตีกำลังสิกินเขาครับ
อืมตั๊กแตนมามา ตำบักหุ่งตั๊กแตนทอดพี่น้องเอ้ยสุดยอดอาหารพื้นบ้าน
อืม อืม
หน่อไม้ต้มก็มี แคบหมู
อันนี้เป็นหน่อไม้ต้มนะครับซื้ออยู่ข้างทาง
จ้าหน่อไม้ลาย ถุงละยี่สิบบาทโอ้ได้หลายค่ะนี่บ่ทันได้แกะเบิดอยู่จ้ะ
จักบาทเศร้าบาทนะครับ เศร้าบาทหน่อไม้นะครับ
อืม
เป็นชาวบ้านขาย
แล้วโตนเพิ่นเพิ่นจะไปหามาขายได้
อยู่ข้างทางนะครับอยู่อำเภอห้วยเผิง
เขาปลาหนาม
นี่ครับ
อืม
พระเอก นะครับ ที่ผมมัก
หมากบัวก็มีจ้ะ
ที่ผมมักที่สุดนี่คือ
ตั๊กแตนทอด
ตั๊กแตนทอดตั๊กแตนทอดนะครับ
พอตท ผู้ขายว่าแม่น คนธรรมดาเด้
ป ตท
ตำแหน่งปตทคนเด้
นะครับ
โอ้พ่อตท
ป ตท
พ่อตท
พ่อค้าตั๊กแตนทอด
แม่น
นี่ครับตั๊กแตนทอด
แคบหมูก็มีจ้ะ
นะครับ ห่อละเศร้าบาทครับนี่เพิ่นไป
ส่วนสิหามาได้กลางคืนเพิ่นไปไต่เอา
หาเนี่ยมันขึ้นไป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 ไต่นะครับ
เอาแยงไปกวดเอาว่าซั่น เอาแยงไปตรง
นะครับ อันนี้เป็น ตำบักหุ่ง ซื้ออยู่หม่องขึ้นน้ำป่าครับตำบักหุ่ง
ตลาดเล็กเสียลูกปลา
ตำบักหุ่ง
กลางทุ่งนา
นี่เป็นแคบหมู
แคบหมูจ้ะ
นะครับ
แล้วกับข้าวเหนียวนี่ค่ะข้าวเหนียว
นะครับนี่คืออาหารอีสานบ้านของเฮานี่เป็นข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียว
นี่นะครับข้าวเหนียว
แซ่บๆนึ่งอุ่นๆมา
อ่าเป็นข้าวเหนียวนะครับ
อร่อยเลย อืมมามาพี่น้องมา
เมื่อนี้ ยืมเถียงนาเพื่อกินข้าวครับนี่เถียงนาพี่น้องบ้าน
มีฮอด มีฮอดหมากบัวพี่น้องเอ้ย
พี่น้องบ้านนามนนะครับ หรือบ้านโคกใสนะครับ อยู่ระหว่างกลางนี่ เมื่อนี้ก็ขออนุญาตนะครับเอาเถียงนากินข้าวนะครับ
อืม
นี่ครับไปก็เป็นถนนนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่ครับ
อ่า
โอ้บรรยากาศดีนะครับเอา
กาแฟพร้อม เมืองเขียวมรกต แซ่บแซ่บ
อันนี้เป็นหน่อไม้ไล่นะครับหน่อไม้ไล่ต้ม
จ้าน้ำมันต้มจืด
หน่อไม้ไล่หน่อไม้ไล่
อร่อย อันดิบก็ซื้อมาอยู่จากซื้อมาแกงแมลง
บ้านเฮาเอิ้นว่าหน่อหน่อไม้ไล่นะครับ
เห็นหมักทั่วก็ซื้อห้าห้ามน้ำทางคนขายหมักทั่วก็จะโบกจอดซื้อซอยกันพี่น้อง
อันนี้เป็นตั๊กแตนทอด ตัวน้อยๆครับ
อืม
โอ้นี่แซ่บด้วยครับนี่
แซ่บตัวมา
นะครับแซ่บ
รับกับหมักทั่ว
อันนี้ตำบักหุ่ง
จ้า
อ่าแคบหมู
สะลงไปนี่
อืมเอา
อือหือตำหงใส่หมักทั่ว
นี่ครับยายตีกำลัง
อืม กินไม่ได้กรอบพี่น้อง อืมแซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อปลอดภัยไร้โควิด
นะครับช่วงนี้ก็
อ่าลืมถอดหมวกพี่น้อง
ลำบากนะครับในการไปมาเนี่ยก็ ผมนครตะลอนทัวร์กับยายตีก็ออกทง นะครับออกน้ำห้วยน้ำหนองออกทงออกตามธรรมชาตินะครับ นะครับเพื่อลบโควิด
กินแล้วสิไปเบิ่งเพิ่นตึงแหจ้ะฝุ่นรถเต็มน้องริมน้องแม่
นะครับ มองแออัดสิบ่เขาครับมองแออัด
อืมมีปลา อยู่ในที่โล่งจ้ะ
นะครับถ้ามองแออัดก็อยู่ในรถครับบ่ลงรถ รักษาระยะ นะครับเพราะว่าต่างคนต่างระวังนะครับ ต่างคนต่างย่านกัน
ไม่ต่ำกว่าสิบเมตร
<laughs> นะครับ เอามื้อนี้ เอามาได้ครับพี่น้องต่อไปนี่กินข้าวครับต่อไปกินข้าว
อืม
ข้าวเที่ยงครับนี่ข้าวเที่ยง
อือหือ
นะครับ
อันนี้เลิกกินพื้นบ้านพี่น้องเอ้ยมามา
อยู่นี่แหละครับอยู่เถียงนานะครับ เป็นเถียงนา นี่ครับเถียงนาเถียงนาสั้นเดียวนี่ครับเถียงนาน้อย หลังนี้มีสองหลังนะครับอันนั้นเป็นหลังสองสั้นนะครับ สองสั้นแต่ว่า ผมอยู่เถียงนี่ครับอันนั้นเป็นมีอูแขนด้วย นะครับ นี่นี่ครับต้นกล้วยโอ้ยบรรยากาศ อันนี้คือบรรยากาศ ท้องทุ่งนา นะครับระหว่างบ้านนามน บ้านนามน กับบ้านโคกใสนะครับตำบลโนนแหลมทอง อำเภอสหัสขันธ์นะครับ
เสียคักพี่น้องมา
จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นท้องทุ่งนานะครับธรรมชาติที่สวยงาม ดำหน้าเสร็จแล้วเขาก็เขียวแล้วนะครับเป็นทุ่งนาที่อยู่ระหว่างบ้านโคกใสนะครับ บ้านโคกใสกับ บ้านนามนนะครับ ตำบลโนนแหลมทอง อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับเถียงนา นะครับเถียงนา ของพี่น้องบ้านโคกใสครับนี่ นะครับผมผมทราบนะครับถาม อันเพิ่นไปเลี้ยงควายนะครับเพิ่นบอกว่าเป็นนาของพี่น้องบ้านโคกใสนะครับ นะครับก็ที่เป็นเถียงนาลักษณะนี้เลยครับ นะครับอยู่กลางทุ่งนาเลยครับเนี่ยกลางทุ่งนา นะครับก็สีเป็นเถียงนาสองสั้นนะครับเป็นสองสั้น นะครับสิมีบันไดขึ้นนะครับอันนี้เป็นบันไดนะครับบันไดสสามขั้นนะครับ นี่ครับ บันไดสามสามขั้น นะครับขึ้นไปเทิงเถียงนาเดี๋ยวเบิ้งทางพี่ก่อนครับ นะครับอันนี้จะเป็นใต้ถุนเถียงนาก็จะสูงประมาณจักเมตรกว่าๆนี่ครับ โอ้เข่าเขียวแล้วครับนี่ นี่ครับเถียงนากะสิมีต้นบักพร้าวนะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมมั้งครับนี่ นี่ครับคือเถียงนา นะครับ เป็นเถียงนาท้องทุ่งอีสานครับเฮ็ดง่ายๆครับ เป็นเพิ่งนะครับ นะครับบ้านเฮาเรียกว่าเพิ่งหมาแหงนก็สิมีขั้วออกไป นะครับเสาเถียงนานะครับนี่เสาเถียงนาก็สิทำโดยไม้ แล้วก็สิมีงามนะครับมีงามจังซี่ นะครับเอาเอาข้านมาใส่งาม อันนี้ข้านข้านบนข้านบนก็สิใส่ข้านล่าง นะครับถ้าเสาสีบ่มี สีบ่มีงามนะครับจังซี่ก็สิตีไม้ไปจังซี่ครับ นะครับตีไม้จังซี่ นะครับให้เป็นห้องห้องข้านได้นะครับ ถ้าบ้านผมเอิ้นตรงครับข้านนี่ตรงเป็นตรง นะครับ สำหรับรับน้ำหนัก นะครับ นี่ครับ รับน้ำหนักได้ครับนี่บ่หลุดนะครับนี่สิบ่หลุด นะครับเป็นภูมิปัญญาง่ายๆนะครับของพี่น้อง นะครับชาวนาเฮานะครับ นี่ครับเป็นตรง นี่ครับเป็นตรงหรือข้านนะครับข้านลำหนักก็สิมีข้านบน ข้านล่างสิใหญ่หน่อยครับข้านบนก็เป็นไม้กฐินรงค์ นะครับแต่ว่าข้านข้านล่างนี่สิใหญ่นะครับ เป็นไม้สิใหญ่เป็นไม้สิหนา จักน้อยนะครับเพื่อรับน้ำหนักนี่ครับ นี่ครับคือข้านตัวนี้สิใหญ่น้อยแต่ว่าข้านบนนี่ครับ นี่ครับอันนี้คือใต้ถุนเถียงนานะครับ การเฮ็ดเถียงนาของอีสานบ้านเฮา นะครับอันนี้เป็นบนเถียงนา นะครับเพิ่นก็สิมีอูแขนไว้นะครับสำหรับนอน นี่เฮ็ดง่ายๆครับแป้นปู นะครับง่ายๆแล้วก็จะมีผ้า ผ้าตัวนี้คือเป็นฝา แต่ว่าสามารถสิเงือกได้ครับนี่ฝา นะครับถ้าฮ้อนก็เงือกขึ้นจังซี่เอาไม้ค้ำไว้ครับ ถ้าฝนตกหรือลม ก็เอาลงจังซี่ครับนี่เอาลง ก็สิเป็นการปิด นะครับ นะครับด้านนี้สิเฮ็ดสังกะสีออกไปยาวๆนะครับเวลาฝนตกก็บ่สาด นะครับแต่ว่าด้านข้างนี่ สังกะสี สิออกไปบ่ไกลครับนี่ สิไปแค่นี้ถ้าฝนตก กะสิสาดกะสิเฮ็ดลักษณะนี้ครับนี่ ปิดไว้เรียกว่าฝา อันนี้คือเงือกขึ้นได้ครับนี่เงือกเวลาฝนตกหรือ นะครับหรือร้อนๆก็สิเงือกเงือกขึ้น นะครับเพื่อให้ลมพัดเข้าไปในเถียงนานะครับ ง่ายๆครับ บาดนี้แต่สมมติมีฝนตกหรือมันล่มกะทิเอาลงสิครับกะทิปิด จังซี่นะครับนี่ครับเป็นภูมิปัญญาแบบบ้านๆง่ายๆนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาก็จะมองเห็นเขื่อนลำปาว นะครับเขื่อนลำปาวนี่เป็นว่าส่วนหนึ่งของเขื่อนลำปาวนะครับเป็นหนองหนองแขครับหนองแข นะครับเพิ่นเฮ็ดฝายกั้นไว้ แต่เวลาเวลาน้ำขึ้นสูงก็ดีพี่แหละครับเขาว่าพี่แหละครับน้ำเขื่อนลำปาว ในย่ามน้ำหลาก นะครับนี่ครับเขาเขียวงามเลย โอ้นี่คือทุ่งนาอีสานครับตาสะออนครับ เอาผมนครตะล่อนทั่วเป็นสื่อกลางนะครับทายให้ พี่น้องนะครับที่ จากบ้านนะครับเขาไปอยู่เมืองกรุง นะครับหรือไปอยู่ต่างประเทศนะครับได้เบิ้ง ได้เบิ้งทุ่งนานะครับของบ้านเฮา ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ นี่ครับ เสียงหยังมาเนาะครับบัดนี้ แม่นหยังครับรถอีหยังร้องเพลงมาเลยนะ เอา เอา รถขายยังครับร้องเพลงไปอารมณ์ดีเลยรถขายต้นไม้ครับ รถขายต้นไม้ <laughs> ร้องเพลงไปเลย โอ้มีความสุข ขายต้นไม้ฝนตกแห้งดีครับแห้งซืน เอาผมพาขึ้นไปเบิ้งสั้นเทิงครับนี่เป็นเป็นบันได นะครับบันไดเฮ็ดง่ายๆครับนี่ นี่ครับขึ้นไป นะครับก็สิเห็น อ่าสั้นแรกนี่ครับที่เป็นสั้นขั้ว นะครับก็สิมีหมอนะครับหมอหมอน้อยๆดำๆนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับแต่ว่าแกงแซ่บด้วยครับเฮ็ดอาหารแซ่บ นะครับ มีเหล็กคีบ อันนี้ก็จะเป็นหมองเก็บไว้นี่มีครก มีสากนะครับมีถ้วย นะครับมี อ่าสำหรับเก็บพริกเก็บเกลือนะครับนี่ นะครับนี่คือหมองเพชรไปยังซี่ ป้องกันสุนัขครับเวลาสุนัขขึ้นมานี่สุนัขเอาบ่ได้ครับนี่ สูง นะครับ ก็จะมีเขียง นะครับอันนี้เขียงเหล็กปิ้ง นี่ครับมองลงไปก็จะเห็นธงหน้าเป็นเขา เงือกฟ้าขึ้นครับนี่ฟ้านี่เงือกได้นะครับนี่ นี่นี่เงือกเงือกนะครับแต่ย่ามห่อนแต่ย่ามฝนตกก็ปิดลง นี่ครับเป็นทุ่งหน้าที่มองเห็นทุ่งหน้า ข้างบนนี่ก็สิเป็นมีสาดนะครับ มีกระติกน้ำดื่มมีอูนะครับ แขนสำหรับนอน นะครับโอ้ยนี่ครับ เป็นเถียงหน้านะครับเอิ้นว่าเถียงหน้าที่ดีเลยครับเป็นแป้น นอนบ่ต้องปูสาดครับแป้นนั่นนี่ถูถูนอนนี่เย็น นะครับ อันนี้เป็นฟ้านี่ผมว่าอะไรก็คือเงือกเงือกเงือกออกนะครับเงือกออก นะครับเงือกออกย่ามฮ้อนย่ามฝนสาด ก็เอาลงมาครับนี่ลงมานะครับมองไปด้านนี้ก็สิเป็น ทุ่งนานะครับเห็นเขื่อนลำปาวบรรยากาศดีครับนี่ครับบรรยากาศดีดี นะครับ นะครับนี่คือบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับของอีสานบ้านเฮานะครับ เอาพี่น้องไปทางไกลนะครับผมกับไทยเป็นสื่อกลางให้พี่น้องได้เห็น เดี๋ยวนี้ฝนตกครับ พายุดีเปรสชั่นเจิมปากานะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบ ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อ่าเป็นพายุ เข้ามานะครับประเทศไทยเฮานี่ นะครับพายุดีเปรสชั่นนะครับเจิมปากาฝนเริ่มตกแห้งครับฟังเสียงสังกะสี เริ่มตกแห้งนะครับ พายุดีเปรสชั่นเนี่ยนะครับก็คือพายุหมุนประเภทหนึ่ง นะครับที่มีความเร็ว ที่จุดศูนย์กลางนะครับ ไม่เกินหกสิบเอ็ดกิโลเมตร ต่อชั่วโมง หกสิบเอ็ดกิโลเมตรหรือสามสิบสามนอตครับ นะครับ ต่อชั่วโมงเรียกว่าพายุดีเปรสชั่นนะครับ การที่ทำให้ฝนตกลมกับบ่แรงปานใดแต่ว่าอาจสิมีน้ำท่วมได้นะครับ นะครับถ้าสมมติว่า อ่า มีจุดศูนย์กลาง เกินหกสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับเช่นหกสิบสองขึ้นไปนี่ ก็สิเรียกว่าพายุโซนร้อนนะครับ นะครับจะมีความเร็วหกสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นไปแต่บ่เกินหนึ่งร้อยสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่จุดศูนย์กลางนะครับ ก็สิเอิ้นว่าพายุโซนร้อนนะครับ นะครับพายุโซนร้อนกันรุนแรงขึ้นไปอีกครับพายุโซนร้อน อาจสิลมแรงฝนตกแห้งนะครับน้ำท่วมฉับพลันได้ นะครับอีกพายุหนึ่งถ้าสมมติว่า เกินหนึ่งร้อยสิบเจ็ดขึ้นไปนี่เช่น หนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ นะครับเรียกว่าพายุไต้ฝุ่นนะครับพายุไต้ฝุ่นนี่สุดรุนแรงเลยนะครับพายุไต้ฝุ่นนี่ ลมอยู่ใจกลาง อของจุดศูนย์กลางของพายุนี่หนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ กะที่รุนแรงครับ สามารถพักบ้านพัดล่มพัดบ้านเลื่อนพังได้ นะครับบ้านเลื่อนพัง น้ำท่วม นะครับเป็นพายุไต้ฝุ่น ถือว่ารุนแรงเลยครับพายุไต้ฝุ่นนี่ที่เกิดบริเวณทะเลจีนใต้ครับชันนะครับ ดีเปรสชันถ้าอ่อนกำลังลง ก็เรียกว่าความกด อากาศหย่อมกดอากาศนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังเป็นพายุอยู่ครับนี่ มีชื่อว่าเจิมปากานะครับ จุดศูนย์กลางสิมีความเร็ว ของลม บ่เกินหกสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับนี่กำลังกำลัง ตกอยู่เดี๋ยวนี้ครับผมอยู่เถียงนาเนี่ยผมก็ลงบ่ได้ครับเพราะว่าฝนตก นะครับว่าสิมาเบิ่งเพิ่นตึกแหพูนครับ อ่าอยู่ห้วยแคนะครับ มาเจอฝนตกก็หลบฝนอยู่กระท่อมนี่นะครับ กำลังติดฝนครับ นี่นี่ครับฝนกำลังตกเสียงดังๆนี่ครับน้ำกำลังย่อยจากสังกะสีนี่ครับ นี่ครับ โอ้นครับรถผมจอดอยู่ถนน ยายติ๊กอยู่เถียงอีกเถียงหนึ่งครับพุ่น พุ่นครับยายติ๊กอยู่เถียงพุ่น นะครับเพิ่นกินข้าวห้องกันแล้วครับ พุ่นครับ ยายติ๊กได้ครับนั่นยายติ๊กอยู่เถียงหน้าอีกเถียงหนึ่ง นะครับ เอาท่ามกลางธรรมชาติ ที่สวยงาม ฝนกำลังตกนะครับ เขาก็เขียว นะครับเสียงเขียดกำลังสิฮ้อง เอาครับผมนครตะลอนทัวร์ก็เป็นสื่อกลางนะครับให้พี่น้องในเบื้องนะครับสำหรับผู้อยู่ที่อยู่แดนไกลนะครับอยู่ต่างประเทศ นะครับอยู่ในเมืองกรุง นะครับ เบิงทองไห้ทองหน้าครับผมถ่ายเบิง นะครับกำลังตกครับนี่ย่อยอยู่นี่ครับ เขียดกำลังฮ้องครับกำลังมาเลยครับ ฝนตกมากกับเขียดร้อง เขื่อนลำปาวด้วยครับมันน้ำเขื่อนลำปาวครับที่เลี้ยวเห็นเนี่ยนะ ติดฝนครับติดฝนอยู่เถียงนา อันนี้ต้นบักพร้าวน้ำหอมครับปลูกอยู่ข้างเถียงนาครับยายติ๊ก นี่ครับยายติ๊กนี่ครับ ติดฝนครับนี่
ฝนตกนี่
<laughs> ฝนตกลิ้น นะครับฝนตกลิ้นนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมไปถ่ายเถียงนาเถียงนั่นครับนั่น
ฝนตกนี่กินกาแฟ
อ่าเถียงนาเถียงนั่น เอาผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ